ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศที่หน้าวัดตอนนี้ เวลาเท่าไหร่ครับครูหลอดตอนนี้นะ
ตอนนี้ก็ตี 4 5 นาทีมั้งประมาณเนี้ย
ตี 4 โอ้วัดประตูวัดเขาเปิดแล้วนี่ แต่ว่าเขายังไม่ให้
อ้าว โอ
วัน้นี้ประตูวัดเปิดแล้วนะครับ มาถึง
เมื่อวานนี่มาเขายังไม่เปิดนะ
ครับเมื่อวานนี้ยังไม่เปิด
หรือว่ามัน
แต่ว่ารถเขายังไม่ให้เข้าหรอกคิดว่านะ
กำลังต้องจดทะเบียนอยู่จด
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ คืนนี้ผมก็ตื่นตี 3เช่นเดิมนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ตี 3เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็จะเดินทางไปที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วัดที่หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลประจำวัดอยู่ จะไปเก็บบรรยากาศมาให้กับ FC ทุกท่านนะครับศิษยานุศิษย์ของ หลวงพ่อได้ชมกันนะครับว่าวันนี้เป็นวันทำงานนะครับก็คือ เริ่มต้นวันจันทร์ ว่า ศิษยานุศิษย์จะเดินทางหลั่งไหลมาเยอะเหมือนวันหยุดไหม จะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ การจองคิวอะไรต่างๆ ในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เรามาติดตามชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้างหน้าก็จะเป็น ทางที่มาจาก อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนทางนี้ก็ จะไป ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปครับ เราเดินทางไปวัดป่าอรุณธรรมกันนะครับ ออกเดินทางแล้วครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปกับ คู่หูยูทูบเบอร์ ครูหลอดเสียงคำขย้ำข่าวครับ ก็ผมออกจากบ้านไปนี่ผมก็ต้องไปรับครูหลอดที่ ท้ายหมู่บ้านก่อนนะครับ ครูหลอดตื่นแต่เช้าเลยนะครับครูหลอดเป็นคนโทรมาปลุกผมนะครับ ตอนตี 3ตรงเป๊ะยิ่งกว่านาฬิกาอีกนะครับครูหลอด ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ผมยังไม่รู้สึกตัวเลยครับ ก็นอนหลับกำลังหลับดีเนาะช่วงประมาณ ตี 3นะครับครูหลอดโทรมานี่ตี 3เป๊ะเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับครูหลอดกันนะครับครูหลอดอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ ฝนก็ตกครับ นี่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่ครับ นี่นะครับถนนในหมู่บ้านก็จะเงียบๆเพราะว่าช่วงนี้คนกำลังหลับกำลังนอนนะครับ ส่วนรถที่วิ่งไปมานี่ก็จะ ไม่ค่อยมีนะครับไม่มีแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เราถึงบ้านครูหลอดแล้ว ครับ จะไม่แวะรับครูหลอดเหมือนเดิม ครับ ฝากติดตามช่องครูหลอดเสียงคำขยำข่าวด้วยนะครับ คู่หูยูทูบเบอร์ด้วยกันจะไปกับก๊อกก๊อก ตลอดทุกงานเลยนะครับ เดี๋ยวรอครูหลอดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็รับครูหลอดมาแล้วนะครับนี่รับครูหลอดมาแล้วครูหลอดเสียงคำขัยำข่าวครับ
คร บ สวัสดีตอน
ดึกๆ
ดึกๆนะครับ
<laughs> ตอน
จะเช้าก็ไม่ใช่เพราะว่ามันตี 3กว่าเนี่ย
คนกำลังหลับกำลังนอนนี่แหละครับบรรยากาศทางจากบ้านพวกเราไป วัดป่าอรุณธรรมครับก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านหรอกนะครับ เมื่อวานนี้ผมกับครูหลอดไปก็เป็นยังไงบ้างครูหลอดเราไปเห็น ตอนแรกเมื่อวานนี้ครับ
เป็น ที่จริงเขาเรียกว่าไอสอบถามจากเจ้าหน้าที่ในวัดบอกเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่มีรถ
ที่เราเข้าวัด
จอดยาวตั้งแต่ดึกตั้งแต่เช้านะครับจากหน้าวัด ล้นมาถึงถนนดำ
ถนน ครับถนนแบบนี้ครับที่อยู่หน้าวัดนะครับ
<laughs> ถนนดำที่วิ่งไง คือ จาก ถนนดำมันจะเป็นถนนแดงก่อน
เป็นลูกลังที่จะเข้าวัดประมาณกี่เมตรครูหลอดนะผมกะประมาณไม่ถูก
<laughs> ก่อนจะเข้าวัด
ถึง100 เมตรไหม
เออ อะไรถึง100 เมตร
ซอยอะครับ ซอยเข้าไปในวัดน่ะถนนแดงอะ
โอ้มันจะ1 กิโลนะเกือบ1 กิโลนะ
โอ้ถึงเหรอไม่ถึงหรอก
ไอคืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า800 เมตร
อ๋อ ครับ
ทีนี้ ในช่วงในตอนด้านหน้าแท้ๆน่ะนะมันจะถนนมันจะกว้าง
จอดได้สองฝั่ง
รถมันจะจอดได้สองฝั่ง
ครับ
แต่ว่าเลยออกมาอีกช่วงหนึ่ง
ก็จะจอด
เดี๋ยวจะลองวัดดูก็ได้วันนี้ว่ามันจะไกลเท่าไหร่ขนาดไหนแต่ว่าผมว่าไม่ต่ำกว่า800
ครับ ครับ
เมตรนะ
ครับ
ถึง1 กิโลมันแหละประมาณ เพราะว่า ถ้ายาวออกมา เมื่อวานนี้
คือเมื่อวานนี้นี่ จะเยอะ กว่าทุกวันที่ผ่านมาใช่ไหมครับรถที่เข้ามาหาหลวงพ่อชุมพร
<laughs> ใช่ เขาบอก เขาบอกว่าเยอะอันนี้คือเยอะตอนดึกๆอ่าปะ
ครับ ครับ เยอะที่สุด
ตอนดึกๆเมื่อก่อน
จำนวน จำนวนรถที่มาจอด
มันเยอะอยู่แต่ว่ามันแจ้งแล้วมันค่อยดึกนั่นเยอะ แต่ทีนี้ปรากฏการณ์ใหม่ก็คือมันเริ่มเยอะตั้งแต่ตอนเย็นๆน่ะเมื่อวานนี้ก็
อืมนั่นแหละ
ผม เมื่อวานนี้ตอนเย็นผมไปดูอยู่นะแต่ว่าผมยังไม่ได้เก็บภาพ
โอ้ ครับ คือเริ่มเยอะตั้งแต่ตอนเย็นเย็นหมายความว่าคนเขาเริ่มรู้แล้วนะครับว่าถ้าจะมาต่อคิวต้องมาต่อตั้งแต่คือ
ผมไป หัวค่ำเลย
ดึกๆเลยครับหัวค่ำเลยครับ
บางคนคือมันล้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ
บางคนคือมาแล้ว อ่า มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ไม่ได้คิวอย่างเงี้ยครับ
มัน85คิวเมื่อวานนี้แต่ว่ารถมันเป็น100กว่า
ครับ
100ไปหา200 300 ทั้งคน
ตั้งแต่เช้านะ100 กว่าครับตั้งแต่ก่อนตี 5นะครับ100กว่า คราวนี้ก็มาเรื่อยๆก็มี
มาเรื่อยๆมีมาแล้วปุ๊บโอ้ยผิดหวังเยอะแยะ
ครับมาเรื่อยๆก็มีครับมานี่ก็คือไม่ได้ครับไม่ได้คิว
<laughs> บางคนก็บอกว่า
เอาอะไรเนี่ย
อุ้ยน
โอ้นกครับ
กนกโอ้จับภาพได้หรือเปล่าเมื่อกี้นี่
นกฮูก
<laughs> มีนกฮูกด้วย
ครับ
<laughs> ก็ลืมดู
นกฮูกมานั่งอยู่กลางทาง นะเป็นมาดูทาง
เขา ทำมาหากินเหรอ
ครับ
เราหากินกลางคืนนะเนี่ย
ฝนไม่ตกครูหลอด
อ้าวตรงนี้ไม่ตกอ่ะ
ไม่ตกบ้านเราฝนตกนี่ครับเขตอำเภอนามนแล้วนะครับนี่
อ้าว
เราออกจากกุฉินารายณ์เมื่อสักครู่คือป้ายเขตอำเภอนามนครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศใกล้ๆถึงวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็กูก็จะถึงทางเลี้ยว
ตอนนี้เราก็เข้าเขตบ้านหลักเหลี่ยมแล้วนะครับนี่ข้างหน้าเราเป็นบ้านหลักเหลี่ยม ข้ามสะพานไป
นี่นะครับ เรียบแล้วตอนนี้
เรามาดูนะครับว่ารอลุ้นเนาะผมเองก็อยากจะเห็นบรรยากาศวันนี้เหมือนกันว่าจะเป็นเหมือนเมื่อวานไหม
ลุ้นว่า ปรากฏการณ์รถเต็มถนนมันจะยังเหลืออยู่ไหม
ครับ
คือความ
คือช่วงเช้าเนี่ยรถแออัดแน่นอนแต่พอได้รับบัตรคิวแล้วคือรถก็จะค่อยๆหาย
มัน หาที่จอด
เพราะว่าบางคนได้คิวท้ายๆอย่างเงี้ยกว่าจะได้เข้าพบพระอาจารย์ก็ 2 ทุ่มทุ่ม 2 ทุ่มอย่างเงี้ยเขาก็ไปทำธุระอย่างอื่นก่อน
ก็คือพูดง่ายๆว่า
นี่ครับอบต.
ถ้ายังไม่ได้คิวดิ
หลักเหลี่ยม
ยังไม่ได้คิวเนี่ยเขาไม่ให้ เข้าไปเพราะว่ารถมันก็เลยล้นอยู่บนถนน
ครับ
นะครับจนกว่า เปิดประตูวัดเมื่อไหร่นะครับนั่นแหละนะครับ
รถที่จำนวน100 กว่าคันก็สามารถไปจอดในบริเวณวัดได้เนาะ
พี่น้อง ครับ
ครับ
ตอนนี้ถึงหลักเหลี่ยมแล้ว
เนี่ยถึงแล้วนะครับนี่ บ้านหลักเหลี่ยมนะครับ
เลยไปอีกนิดนึงครับเลยไปอีกนิดนึงทางเลี้ยวนะครับทางเลี้ยว
โอ้ยังไม่ถึง เห็นป้ายตรงนี้ทางเลี้ยวเข้า มาทุกวันก็ยัง
โอ้นะ น้ำเต็มเลยครับตอนนี้ก็น้ำเต็มหมดแล้ว
มาทุกวันยังนี่เลยนะครับท่านผู้ชมยังงงเลย
นี่ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละครับพอมาจากกุชินารายณ์นี่
นี่ครับ เราเลี้ยว
ต้องเลี้ยวซ้ายแต่ถ้ามาจากทางกาฬสินธุ์ทางสมเด็จทาง ฝั่งโน้นนะครับก็ต้องเลี้ยวขวา อันนี้เลี้ยวซ้ายไปแล้วครับ นี่ทีนี้ก็อีกไม่ไกลนะครับอีกไม่ไกล ก็จะถึงทางเข้าวัด ตี 4แล้วครับตอนนี้ตี 4 พอดี
ตี 4เวลาเดิมเรา
เวลาเดิมเวลาเดิมครับเวลาเดิม
ครับ เราก็คงมาได้เช้าสุดก็ประมาณนี้เลยเนาะครูหลอด
ใครคิดว่าจะมาตี
ครับ
5นี่ <laughs> ต้องคิดใหม่ครับ
ตี 5นี่ไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เมื่อวานนี้ไม่ได้นะ
ตี 5เมื่อวานนี้ไม่ได้
แต่วันนี้ลองดูว่ามันเป็นไง
ครับ คนที่มาตี 5ไม่ได้ คนที่มาช่วงตี 3ก็จะได้คิวได้ถ่าย คิวได้ถ่าย
โอ้น้ำเยอะเลย คน
เดี๋ยวถ้าเกิดรถมันล้นถนนยาวมาวันนี้ผมจะจอดรถทางถนนหลักนี้ก่อนแล้วเราค่อยเดินเข้าไปแล้วผมจะค่อยกลับมาเอารถ
โอ้ โอ้เดินเลยเหรอ
ครับเดินเลยกะ ถ้าฝนตกเราก็กางร่มเอาก็ได้ครับ
โอ
เราจะได้บรรยากาศเนี่ยเราก็ได้ถ่ายคลิปเดินเข้าไป
้ เพิ่งคิดได้ไม่บอกผมเลยว่าเอาร่มมาด้วย
อะไร
<laughs> ไม่ได้เอาร่มมาเลย
ผมเอาร่มติดรถไว้ตลอด1คันอยู่ครับ
แต่ถ้าอยู่ในรถผมก็มีอยู่
นี่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ
<laughs> แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว
เดี๋ยวเรา รอดูก่อน
ฝนหยุดแล้วล่ะ
ว่าแถวมันจะยาวแค่ไหน ผมจะจอดรถริมถนนนี่แหละครับวันนี้ถ้าเกิด มีรถจอดยาวเพราะว่าอยากถ่ายเก็บไปตั้งแต่ด้านหน้าแล้วพอรถเคลียร์ไปแล้วผมค่อยจะมาเอารถเข้าด้านใน
ดู ก่อน
เพราะขับรถเข้าไปแล้วมันต้องเบียดกันเข้าไปครับ แล้วกลัวถนนลื่นมันฝนตกกลัวมันตกลงทุ่งนา ครับ
ครับท่านใดที่ อยากจะมา
นี่ดู
นมัสการนะครับ
ยาวนะครูหลอดโน่นเห็นไหม
ก็ต้องติดตามอ้าวเริ่มแล้วนะ
เห็นไหม โน่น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 
อ้าวเริ่มแล้วพี่น้อง
ครับเริ่มแล้วนะยังไม่สุดนะครับแต่ว่าโน่นครับ
อ๋อน่า
เห็นแสงไฟแล้วครับ
เริ่มเห็นแสงรถแล้วแสงไฟรถแล้ว คือวันนี้อุปสรรคมันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องฝนด้วยนะ
ครับ โอ้ วันเดี๋ยวเราเอารถเข้าไปเลยเนาะ รถยังไม่เยอะ
แสดงว่ารถเข้าไปได้รถเข้าไปได้วันนี้
ครับยัง ครับนี่นะครับท่านผู้ชม คือยังไม่ยาวเหมือนเมื่อวานนี้นะครับนี่เมื่อวานนี้พวกผมมาถึงเนี่ยล้นออกนี่แล้วครับ
นี่ ก็มี นี่แหละครับถึงแล้ว ครับทางเลี้ยวขวาเข้าวัดนะครับ
นี่ครับ
นี่วัดป่าอรุณธรรมครับนี่ป้ายครับ
นี่ถึงแล้วนะครับเนี่ยวัดป่าอรุณธรรมยินดีต้อนรับ
วัดป่าอรุณ
โอ้วันนี้ไม่มีรถยาวถึงนี่เลยนะครับเมื่อวานนี้วันหยุด
อ๋อเมื่ อวานนี่เต็มนะครับนี่จากตรงนี้นี่เต็ม
ครับเมื่อวานนี้เต็มหมดเลยครับ
แต่วันนี้
นี่ครับ
มีโอกาสนะ
วันนี้ครับใครมายัง
ท่าน ยังมีโอกาส
ทันนะครับ
ยังมีโอกาส <laughs> ยังมีโอกาสเพราะว่า
ใครมาทันนะครับ นี่แหละเราจะมาไลฟ์สดบรรยากาศแบบนี้เผื่อบางคนดูไลฟ์สดเรา อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยก็จะได้มาได้เนาะว่ารถยังไม่เต็มอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละอ้าวก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
นี่ครับ ดูนะ
นี่
นี่นะครับประมาณกี่คันเดี๋ยวเราก็
ครับ
มาดูกันนะครับชมนี่ ทำไมวันนี้จอดฝั่งขวากันหมดเลย
นี่ใช้ 1 2 3 4 5 6
ฝั่ง นะครับ
7ที่รอเป็นคิวแล้วนะ8 9 10 11
นี่นะครับ
2
โอ้
3 4 15 16โอ้
เยอะอยู่สองเขาจอดสองฝั่งนะตอนนี้นะ
นับไม่ทันแล้วนะ สองข้างทางครับนี่คือบรรยากาศครับมาแล้วครับ บรรยากาศครับบรรยากาศมารอคิวตั้งแต่เช้าเอ้าแท็กซี่มิเตอร์ก็มี
โอ้บรรยากาศยามเช้า แท็กซี่มิเตอร์ก็มี
<laughs>
โอ้เดิม
ครับครับ
เราจะเลี้ยวเข้าไป
ถึงแล้วถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะครับนี่แหละครับบรรยากาศที่หน้าวัดตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับครูหลอดตอนนี้นะ
ตอนนี้ก็ตี 4:05 นาทีมั้งประมาณเนี่ย
ตี 4 โอ้วัดประตูวัดเขาเปิดแล้วนี่แต่ว่าเขายังไม่ให้
อ้าว โอ
วัน้นี้ประตูวัดเปิดแล้วนะครับมาถึง
เมื่อวานนี่มาเขายังไม่เปิดนะ
ครับเมื่อวานนี้ยังไม่เปิดแต่ว่ารถเขายังไม่ให้เข้าหรอกคิดว่านะ
หรือว่ามัน กำลังต้องจดทะเบียนอยู่ รอจดทะเบียนอยู่
หรือ เราขอเข้าไปจอดข้างในวัดได้ไหม เพราะว่าเราไม่ได้มานี่
ครับ
เราไม่ได้มาต่อคิว
เพราะว่ารถมันก็
เดี๋ยวจอดข้างนอกนี่มันจะออกง่ายกว่าเวลาเราจะกลับบ้าน
ไม่ เคลื่อนเดี๋ยวดูก่อน
แล้วครูหลอดลองไปดูดิ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมจะลงไปดูด้านล่างนะครับ
ครับลองถามเขาว่าเราสามารถเอาไปจอดด้านในได้ เราไม่ได้มาต่อคิว จะให้ครูหลอดไปถามก่อนนะครับ คือพวกผมเองก็มาถ่ายทำ YouTube ก็ขออนุญาตนะครับ ไวยาวัจกรแล้วนะครับ ให้ครูหลอดไปลองถามดูก่อน เข้าผมจะเข้าไปนี่แหละฝั่งทางซ้ายมือแต่ว่ารถไม่เคลื่อนเลย ครับ จะไปจอดรถเดี๋ยวครูหลอดไปถามก่อนนะครับ